ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีโดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เมื่อทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณจังหวัดหนองบัวลำภู เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตวัดถ้ำกองเพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตและทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ในการนี้ทรงสงและทรงบรรจุอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตลงในพระอบแล้วพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่อเชิญไปยังที่ประดิษฐานในเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต จากนั้นทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต ซึ่งคณะสงฆ์วัดถ้ำกลองเพลและศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันก่อสร้างขึ้น ขนาดความสูง สิบห้าจุดเก้าห้า เมตร เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโต อดีตเจ้าอาวาส จากนั้นเสด็จเข้าภายในเจดีย์ทรงวางพระอบอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตไว้ที่ประดิษฐานภายในเจดีย์ทรงรับผ้าไตรแล้วทรงทอดผ้าไตรที่หน้าอัฐิธาตุ เสร็จแล้วทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโต ซึ่งได้บรรพชาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ณ วัดศรีธรรมาราม จังหวัดยโสธร จากนั้นถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นเวลาสี่ปี และได้อุปสมบทณวัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร โดยมีพระอาจารย์มหาทองสุขสุจิตโตเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ต่อจากนั้นได้สนองงานหลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นเวลากว่า สี่สิบสี่ ปี โดยได้ทำรงสมณคุณสมณธรรมอย่างงดงาม จนเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของพุทธบริษัท หลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบแปด ต่อมาคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกับพุทธบริษัทสี่ดำเนินการก่อสร้างเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตณที่ประชุมเพลิงสรีระสังขารอันเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ได้กำหนดไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอัฐิธาตุและอัฐบริขารรำลึกถึงคุณูปการของหลวงปู่และเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ภายในจัดแสดงอัฐบริขารอาทิสบงและบาทรวมทั้งเอกสารและเครื่องใช้สอยอาทิเอกสารแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลหนังสือเดินทางกลดและเครื่องนุ่งห่มฤดูหนาว และโอกาสนี้พระราชภาวนาวชิรากร อินทวายสันตุสโก รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ค่ำวันนี้หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดแพรคลุมป้ายเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตและทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยณบริเวณเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต วัดถ้ำกลองเพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู เสร็จแล้วได้ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังกุฏิหลวงปู่ขาวอนาลโย ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะรูปหล่อหลวงปู่ขาวอนาลโยเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลรูปแรกซึ่งมีนามเดิมว่าขาวโครธาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ที่อำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันเป็นจังหวัดอำนาจเจริญ บิดามารดาชื่อว่านายผัวกับนางรอดโครถา เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีได้สมรสกับนางมีโครถา มีบุตรสามคน เมื่อใช้ชีวิตคู่ได้ สิบเอ็ด ปี จึงอุปสมบทณวัดโพสี ปัจจุบันคือวัดบ่อชะเนง จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย และจำพรรษาเป็นเวลา หก พรรษา ต่อมาเกิดความศรัทธาในปฏิปทาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จึงได้ยติกรรมเป็นพระภิกษุ สังกัดธรรมยุติกนิกาย ณ วัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ขาวจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเป็นเวลา แปด ปี จากนั้นได้เดินธุดงค์ตามหลวงปู่มั่นไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆ รวมทั้งยังเคยเดินธุดงค์ร่วมกับหลวงปู่ฟั่นอาจาโร หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม หลวงปู่ชอบฐานสโม เป็นเวลารวมกันหลายปีด้วย หลวงปู่ขาวอนาลโยมรณภาพเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สิริอายุได้ เก้าสิบห้า ปี พรรษา หกสิบสี่ โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด และได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการพระราชทานเพลิงศพด้วย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสงอัฐิธาตุหลวงปู่ขาวอนาลโย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุหลวงปู่ขาวอนาลโย พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพล และศิษยานุศิษย์ได้กราบนมัสการพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดเกศรศิลคุณ หรือวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการก่อสร้าง ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุอัฐิธาตุและทรงเปิดพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ซึ่งได้พระราชทานพระราชทรัพย์สมทบในการก่อสร้าง เพื่อเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือน และอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโย ทั้งนี้พิพิธภัณฑ์เกิดชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา พระราชภาวนาวชิรากร อินทวาย สันตุสโก รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพล ร่วมกับพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธา บริจาคเงินสมทบทุนบูรณะเจดีย์ ตั้งแต่ส่วนยอดฉัตรสำเร็จด้วยโมเสกทองคำสามชั้น ส่วนยอดสุดเป็นเจดีย์สำเร็จด้วยทองคำ องค์เจดีย์และทางเดินทำด้วยหินอ่อนไว้คาราร่า พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์และทางเดินสู่เจดีย์ แล้วเสร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ภายในจัดแสดงเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่ใช้ในระหว่างการออกจาริกปลีกวิเวกธุดงค์ไปยังพื้นที่ต่างๆ และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น รวมทั้งจัดแสดงประวัติ หนังสือสุทธิ ภาพสำคัญของหลวงปู่ขาวอนาลโยในอิริยาบถต่างๆ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปลูกต้นพะยูง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู และทรงเยี่ยมราษฎรที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ซึ่งราษฎรต่างชื่นชมพระบารมี พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ทั้งนี้การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดหนองบัวลำภู ถือเป็นครั้งแรกหลังจากเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทย วัดถ้ำกลองเพลเป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย ได้รับการประกาศตั้งวัดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม สันนิษฐานว่าเป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช เข้ามาครอบครองแผ่นดินแถบนี้ วัดถ้ำกลองเพลเดิมเป็นวัดร้าง เนื่องจากไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา จนปี สองพันห้าร้อย หลวงปู่ขาวอนาลโย พระวิปัสสนากรรมฐานได้อาศัยวัดนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยใช้พื้นที่ที่เกิดจากหมู่ก้อนหินขนาดใหญ่ สามถึงสี่ ก้อน ที่มีหลืบและชะโงกหิน ต่อมาภายหลังได้บูรณะก่อสร้างเป็นหลังคาคอนกรีตเชื่อมถึงกัน ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นกลายเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ สามารถจุคนได้หลายร้อยคน เพื่อใช้เป็นที่บำเพ็ญสมณธรรมจนกระทั่งมรณภาพ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาที เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ แล้วประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร